คนในชาตินั้นเกิดความรัก ความสามัคคี ความเกื้อกูล และถือเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์อันงดงามไว้ในจิตวิญญาณให้กับเด็กและเยาวชน ที่จะได้รู้ว่าความกตัญญูเป็นอย่างไร และคุณค่าของความกตัญญูมีมวลพลังอันมหาศาลได้อย่างไร อย่างเช่น ถ้าเด็กและเยาวชนของเรามีบุพการีอยู่ที่บ้าน ถ้าเขามีความกตัญญูรู้คุณได้ เราก็จะไม่เห็นข่าวคราวในแต่ละวันที่เราจะเห็นลูกฆ่าพ่อแม่ ลูกนำพ่อแม่ไปทิ้งใต้สะพานลอย ลูกนำพ่อแม่ไปที่พักคนชรา โดยไม่มีความเหลียวแลหรือไม่มีความใส่ใจต่อความหมายของคำว่าความกตัญญูรู้คุณหรือต้องการที่จะตอบแทนแก่บุพการีเลย อันนี้คือความหมายหนึ่งและความสำคัญหนึ่งและยังถือว่าเป็นโจทย์หนึ่งของประเทศไทยที่พยายามที่จะปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนหรือคนในชาติได้เห็นถึงความกตัญญูและความหมายของคำว่ากตเวที ไม่ว่าแต่ครูที่สอนศิษย์ย่อมอยากเห็นความกตัญญูจากศิษย์และอยากเห็นการตอบแทนจากศิษย์นั้นคือการเป็นคนดีนะผู้ที่เป็นบุพการีย่อมปรารถนาลูกให้ลูกตนเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูและตอบแทนตนด้วยความรู้คุณคือกตเวที ดังนั้นความหมายสองคำนี้จึงหนีพ้นจากกันไม่ได้ และไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย ด้วยคุณค่าและความหมายและประโยชน์ที่ทับซ้อนกันอยู่ ดังนั้นนะคะเด็กและเยาวชนจะรู้และเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ต้องอาศัยธรรมะ ต้องอาศัยพระพุทธศาสนา ต้องอาศัยพระสงฆ์และต้องอาศัยบทบาททางพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่มีอิทธิพลและบทบาทต่อจิตใจของมนุษย์อย่างมาก ดังนั้นนะคะจึงเกิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเกิดขึ้นแต่ละโรงเรียน แต่ละหน่วยงานราชการ แต่ละที่ต่างๆก็มีการจัดสรรบุคลากรของตนเองให้เข้าอบรมคุณธรรมจริยธรรม แต่จะเน้นเรื่องใดนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหาร ผู้บังคับบัญชาที่เห็นควรว่าจะให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานั้นรับรู้เรื่องใดและให้มีความเข้าใจในเรื่องใดเป็นสำคัญอย่างนี้เป็นต้น อย่างเช่นโรงเรียนชุมพลบุรีนะคะท่านผู้อำนวยการก็มีความปรารถนาอยากให้นักเรียนอันเป็นที่รักนี้นะคะมีสมาธิมากขึ้น มีระเบียบวินัยมากขึ้น และรู้คุณค่าถึงความกตัญญู